สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อ Liquid Blue ลายเสืออีกตัวหนึ่งนะครับผมด้วยปีนี้เป็นปีเสือนะ ผมก็จัดเสื้อ Liquid Blue ลายเสือมาให้ชมกันอีกตัวนึงนะครับผมตัวนี้เป็น Liquid Blue Overprint นะครับผมนี่ Overprint สกรีนจมแบบนี้นะทุกคน ตัวนี้สภาพดีมากนะ ตัวนี้เป็นไซส์ XL นะครับผมเป็นไซส์ XL นะ ป้ายขาวป้าย Liquid Blue ขาวแบบนี้นะครับผม Made in USA นะครับผมแต่เข็บเดี่ยวตรงตัวนะนี่ แต่เข็บเดี่ยวเดี่ยวคอนะ เดี่ยวแขน แล้วก็เดี่ยวตรงบ่าแบบนี้ นี่นะครับ เดี่ยวตรงบ่านะ ตัวนี้สภาพดีแล้วนะ ตัวนี้อก 24.5 ยาว 29 นะครับผม ตัวนี้เป็นเสือตัวที่ 8 แล้วนะ เป็นอีกลายหนึ่งที่ หลาย ๆ คนชอบเหมือนกันนะลายเสือเนี่ย ตัวนี้มีตำหนิมีรูหนึ่งนะครับนอกนั้นสภาพสวยเลย อก 24.5 ยาว 29 นะ ต่อปี 1995 นะครับผม 1995 นะ ปีนี้ก็ 27 ปีแล้ว เข้า 27 ปีแล้วนะครับผมจอห์นคอนเนลแบบนี้นะ ดูทุกคนสภาพแบบว่า ใหม่มากอะเสื้อ 20 กว่าปีนะ เดี๋ยวผมให้ดูลายข้างหลังนะครับผม ตัวนี้ก็มีงานใหม่ออกมาแล้วนะ งานใหม่ที่เป็นปั๊มคอนะ แล้วก็มีงานปลอมทำออกมาด้วยนะ แต่ตัวนี้เป็นงานเก่าแท้ตรงยุคนะครับ งานเก่าแท้ตรงยุคนะทุกคน นี่สกรีนสุดแขนแบบนี้เลย ผ้าหนาหนานุ่มๆเลยนะ ผ้าหนาผ้าแคตตอนงานเก่านี่ผ้าหนานะครับผม เนี่ย ผ้าหนานะ ผ้าร้อยหนา เนี่ยครับต่อปีหน้าหลังเลยนะจอคอนแนวแบบนี้นะครับผม สภาพสวยมาก ก็จะประมาณนี้นะครับผมจะวันไหนมีเสื้ออะไรเข้ามาใหม่ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับผม ขอบคุณนะครับ